แล่นลอดใต้ภูเขาเบิ่งว่าภูเขาลูกนี้สิใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง นะครับ
ลมบ่เข้าบ่
นะเอามาและบันเย็นแล้วบ่เด้อ
เดี๋ยวบ่เปิด
เปิดลมบ่
แงน ข้างนอกเนาะ
อ๋อเปิดลมนอก ครับ
เออ
นี่ครับอุโมงค์ถนนหมายเลข6คือเอาแล้วครับพี่น้องทางด่วน โอ้มานี่ประมาณกิโลไปเนี่ย ฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้จะไปซื้อหมูครับ มาหันบ่เห็นหงครับพี่น้องเบาเล่เป็นคนขับครับ บ่เห็นหงคือมืดก็แก่เพิ่นว่าครับ ว่ามาอย่างนี้ครับลืมถอดแว่นตาว่าหั่นน่ะ
เปิดไป
<laughs> มืดตึ๊บเลยว่าหั่นเปิดไปละไฟรถเขา
แล้ว
ฝนตกทำทางพอดีพี่น้อง มื้อนี้จะไปซื้อหมูครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้องการเดินทางครับ
แห้งเลย
เดี๋ยวตกแห้งครับมื้อนี้ฝ
ไม่ว่า
นตกนะครับที่ประเทศอิสราเอลครับผม บรรยากาศฝนตก ซื้อหมูเดี๋ยวจะน้อยบัง
มีบรรยากาศของ
นี่ครับบรรยากาศการเดินทางครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศไปน้ำกันจนฮอดฟาร์มหมูนะครับพี่น้องครับ
เอามันไปอันอัดการมันไปบ่ได้ขึ้นรถตัวเรียกไปขึ้น
ไม่ค่อยนะ
ฮะ
ไม่ค่อย
มันไปเมื่อนั้นมันบ่ขึ้นเฮาได้ไปขึ้นรถพี่เกียร์หรอก
มันขึ้นไม่เก็บแม้จะบังกันเลย
วันนี้รถตายได้ครับมาขึ้นเมาเขา
แม่เขาขึ้นที่เรา
รถตกตกขึ้นได้แล้วบ่
ขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้ยรถมันสิติดแล้วนี่จะออกจอดมันติดมันก็ติดแล้วเนาะเยอะละบางไดกันนะคือกัน
เพราะปันกันเด้
เพราะเป็นจริงก็ได้ตรงนี้รถไป
<laughs> มันสู่ผู้เดียวบ่ได้
โอ้ยเร็วกว่า
ผู้เดียวมันเร็วแล้วจวดความ
เร็วกว่าหลายไปขี้คุยดอก คนนี้ก็ต้นหัวเนาะ
เขาเย็นว่ากินเขาเขาก็เลยเศร้าเรื่องเหมือนไม่ผู้เดียว
แต่เตะดีอย่างนึงเตะเราขับรถเปลี่ยนได้มันก็ได้สบายได้คอยก็ได้ ไม่ว่าละ
อย่าหลงแยกเด้อ
เตะแล้วครับให้เราขับรถเปลี่ยนได้เนาะมันก็
เดี๋ยวพี่น้อง จะเข้า
ในทางเนี้ยหาตัว
ต้องบอกเด้มันต้องหัดเอาเด้มีโอกาสต้องหัดเด้อเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องมันติดไฟแดง
ต้องหัดบ่ได้เด้หอดยามมันดีกว่าเด้เนาะ
แต่เราขับรถเด้คอยให้เราขับรถเด้เราก็เลยสบายเด้คอยไปนี่
จะได้เฮ็ดจะได้เฮ็ดนี่แหละ
เราจะใช้คือกันนะ
ปาดได้บ่
เนี่ย
ปาดโตปาดหน้าเลย คันหน่อยกว่าเขาอีกต่างหากที่ใจใช่ไหม
บ้านกันพวกแล้วนี่
บอกเรียนเจ้าของมานักไปเรียน
เดี๋ยวพี่น้องมานี้ จะเข้าถนนหมายเลข6นะครับบันเข้าทางด่วนนะครับ
ทีเดียวกี่ชั่วโมงเลยนะ ทางหูมันปาดมาแล้วมัน
เข้าทางด่วนแล้วนะครับ นี่ครับหมายเลข6ยุ่งถึงครับพี่น้องครับ
กันละตัดที่ใส่กันเลย
บรรยากาศฝนตก ครับเข้าทางด่วนแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย เข้าทางด่วนหมายเลข6นะครับขึ้นเลียนสายเหนือครับพี่น้อง ครับขึ้นสายเหนือนะครับ เหนือสุดเลบานอนครับพี่น้องกันตรงสุดนี้ไปเวลาเลบานอนนะครับ101เด้อ101เด้อพูดนะ120พูดนะ พูดนะเลข100มันเกินอยู่ แสดงว่าเกินบรรทุกคันตัวเนี่ยรถเนี่ย
โอ้สุดท้ายเขาเรียกเรียกเขาอยู่เนาะ
เพราะว่าเขายังบ่ได้แซงให้เจ้าบ่ได้เนาะแสดงว่าเกินบรรทุกคันเนาะ เขาให้101ก็เพิ่มเป็น120พุ่นละ พี่น้อง จะเดินทางต่ออีกประมาณ บ่กี่นาทีก็ฮอดแล้วครับพี่น้อง ครับวิ่งหมายเลข6นะครับชมบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้องครับก่อนฮอดฟาร์มหมูครับ จำกัดไว้ที่110นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปลอดอุโมงค์ครับพี่น้องพาเข้าอุโมงค์มาเนี่ยนะครับ
ก็เป็นห้าไปแล้วมั้ง
ลอดภูเขาครับพี่น้องลอดภูเขา นะครับ ลอดภูเขา ฝนก็ตกยังบ่หยุดพี่น้องตกตลอดสายเลย นะครับบรรยากาศการเดินทางมื้อนี้อากาศดีครับพี่น้อง จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ นี่จำกัดความเร็วเท่าไหร่เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันครับพี่น้อง เป็นหูจังฟ้องมันเป็นทางเขา วันหูหนูพี่น้อง นะครับลอดภูเขานะครับพี่น้องจ่อภูเขาเลยครับ ทะลุภูเขาความเร็วที่101ครับพี่น้องกำหนดไว้นะครับ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าจะไกลซ้ำไหน อุโมงค์ประเทศนี้นะครับ เอ้าฝนเสาเราเบาเลยวะเนี่ย เขาอุโมงค์มีฝนนะครับพี่น้อง <laughs> มันที่มีจังได้ที่มันอยู่ใต้ภูเขานะครับพี่น้องนี่ แล่นลอดใต้ภูเขาเบิ่งว่าภูเขาลูกนี้สิใหญ่ส่ำไหนครับพี่น้อง นะครับ
ลมบ่เข้าบ่
นะเอามาแล้วบันเย็นแล้วบ่เด้
เดี๋ยวบ่เปิด
เปิดลมบ่
แก ข้างนอกเนาะ
อ๋อเปิดลมนอก ครับ
มัน
นี่ครับอุโมงค์ ถนนหมายเลข6คือเอาแล้วครับพี่น้องทางด่วน โอ้มานี่ประมาณกิโลไปเนี่ย บ่อยู่แล้วโล2โลแล้วเนี่ย รถบรรทุกด้วยเนี่ย เล่นท่าโอ้บรรทุกอย่างหมดเนี่ย แท่น
นี่คือเร็วอยู่เนี่ยสาว
เล่นเร็วบ่ได้ดิแท่นปูนแท่นหยัง เนี่ยพี่น้อง ประมาณ2 กิโลแล้วเข้ามาในนี่ ครับในอุโมงค์ครับพี่น้องอุโมงค์นี่ยาวครับพี่น้อง ภูเขาลูกนี้ใหญ่ ครับประมาณ2 กิโลแล้ว โอ้ยังบ่สุดอีกบ่เลย ไปเรื่อยๆอ้าวทะลุแล้ว เกือบ3 กิโลอยู่ดอกเบิ่งแล้ว เกือบ3 กิโลนะครับพี่น้อง ครับ ทะลุแล้วแล้วก็จะมีเขาลูกนึงน้อยๆพี่น้อง มีหมู่บ้านพร้อมนะครับอยู่นี่นะครับ หมู่บ้านข้างเขาพี่น้อง ครับ เขามาอีกนะครับ ตัวนี้พยาววันไหนพี่น้องประมาณ น่าจะประมาณบ่ถึงกิโลครับบ้านน้อยเขามาตามที่เคย สังเกตเบิ่งนะครับ อุโมงค์นี้ไม่ยาวนะครับทะลุเลยครับ ประมาณ600-700 เมตรครับพี่น้อง600-700 เมตรนะครับ เขาลูกนี้บ่ใหญ่ อยู่ข้างทางครับพี่น้อง ฮอดแล้วเด้อครับนี่ บ่แม่นว่าฮอดฟาร์มหมูนะครับฮอดทางเลี้ยวออกจากไอ้ทางด่วนครับพี่น้องนี่ ฮอดหม่องแยกแล้วครับพี่น้องข้างหน้าแยกนะครับนี่
คือกันกับบ้านเฮาอยู่กล่องสีผสมกัน
ฮอดแล้วครับพี่น้อง
ได้หลายครับ
ถึงแล้วทางแยก แห่งไอบิลินนะครับ ทางเลี้ยวของพี่น้อง แยกไอบิลินนะครับ ฝนก็ตกตลอดทางครับพี่น้องตลอดสาย มื้อนี้ อีกประมาณ4 กิโล5 กิโลพี่น้องจะฮอดฟาร์มหมูครับ
โอ้ดิเห็นบอลในนี่กันเลย
ขึ้นบอลแล้วเนี่ย นั่นดิ
ที่ใช่ปะ อยู่ไหน
มันเป็นหมองเที่ยวหมองหยังตัวเนี่ย นี่หมองหนึง ผู้ขึ้นเขาไปครับพี่น้อง เดี๋ยวชมบรรยากาศเดินทางนำกันพี่น้องก่อนใกล้จะฮอดนะครับ นี่ก็ฮอดทางเลี้ยวเขาไปแล้วฟาร์มหมู นะครับ ไฟแดงจะบ่ค่อยนี่ครับบ้านนี่ถ้าแยกจังซี่มันจะเฮ็ดเป็นวงเวียนครับพี่น้อง เป็นวงเวียนนะครับถ้าแยกกัน
หาเจ้าออกมาเฉย
บ่ได้เป็นไฟแดงนะครับสี่แยกนี่เป็นวงเวียนครับ
ที่ชุมมาไม่ห่างกัน
โอ้มีฮอดหม้องเล่นน้ำ นะ เจ็ตสกี
พูดอะไรแบบ
นี่มีแต่รถมือสองเลยจอดอยู่
นี่อันนี้ร้านขายรถมือสองว่ะข้างๆ พี่น้องเป็นวงเวียนครับ
รถแม่มือสองเลย
เลี้ยวเข้าไปนี่ก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมโอ้รถกล้องก็เอียงไปน้ำรถ
แค่ขั้น
เลี้ยวไปนี่ก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรม
ก็ไม่แห้งเสีย
เลี้ยงหมูครับพี่น้องมีแต่ฟาร์มหมูครับเข้าไปนี่หลาย เป็นส่วนมากฟาร์มหมู เขตนี้ครับพี่น้อง มีแต่ฟาร์มหมู โอ้น้ำฟงจากถนนเส้นเนี่ย
ผมก็เป็นคนเป็นนะ
น้ำฟง นะพี่น้อง
เสียเบิดที่
ฟาร์มหมูนะครับทั้งนาครับ
เขาเดียวสุดแล้วนะ
โอ้ฝนคือตกน้ำบานผ่านแล้วบ่ได้ห่มมานำ ไม่ได้เอาร่มมาด้วย ลงรถไปสิบ่เปียกบ่เฮา
มันหมดวะ
นี่พี่น้องแยกไปพุ่นกับแม่นฟาร์มหมูนะครับซอยพุ่นก็มีครับฟาร์มหมู
ฟาร์มไม่ไปจะได้ฟาร์ม
ฟาร์มหมูไหลอู้ทางพุ่นน้ำไหลทางมันบ้านเฮาว่ะป่าบ่บืนบ่ทาง
ปลาเบิด
<laughs> บ้านเฮาป่าบืนแล้วน้ำไหลทางมันเนี่ย อันนี้ก็ฟาร์มหมูครับพี่น้องมีแต่ฟาร์มหมูแถวเนี่ย แต่บ่าวน้อยก็จะมาหม่องที่ว่าบ่าวน้อยฮู้จักนะครับ ทางอื่นบ่าวน้อยบ่ฮู้จักนะครับก็เลยบ่ได้ไปนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มใหญ่ครับฟาร์มนี้บ่ฮู้จักครับพี่น้อง เข้าไปบ่ได้นะครับ
เน่านะตัวหมูเน่าไปเลย ตัวอยู่เลย
ปุ๋ยเขามาเฮ็ดปุ๋ย นี่ครับมีแต่ฟาร์มหมูเหรอครับแถวนี้เขามาได้นี่ครับ โอบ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 
มาล้างเขาบอก
ถอยหลังเข้ารถ ถอยหลังตั้งหลักไปเลย เดินหน้าไปก่อนก็ได้เดินหน้าไปลงหันก่อนก็ได้บัดยามมันเขาค่อยถอยหลัง นี่ครับฟาร์มที่บ่าวน้อยจะมาคือฟาร์มนี่ครับพี่น้องคอนโดหมูเนี่ยครับ ถอยหลังเขาเลยบ่
แล้ว
ไปพุ่นก็มีแต่ฟาร์มหมูครับพี่น้องเข้าไปในซอยในนี่ครับเป็นฟาร์มหมูเป็น
ไม่กิน
นิคมหมูวัดเลย ครับก็เลยว่าถอยหลังไปเลยพัน ถึงแล้วนะครับ
รถนายจ้างผมมีรถนายจ้างเขาล่ะ
บ่มีเดี๋ยวก็มาโทรเอิ้นตัวบอกกันแล้วดิล่ะ ก็บอกให้เจ้าแล้วว่า30นาทีมาฮอด
อ๋อ
บ่
จัดการแล้ว
เป็นหยังเดี๋ยวจัดการโอ้ฝนคือตกเนาะหมอกเดี๋ยวหมอกหมอกหมอก
ไอ้ที่ไอ้น็อตมันอยู่ รถห่างจากนี้16 นาที
ฝนตกพี่น้องไปแล้วบ่าวน้อยแล่นแล้วครับ โอ้ฝนตกฝนตกอ้าวสวัสดีครับบาลาบาย อันนี้โฮเซวิสนิม โอ้เกเชมเกเชมเกเชม <laughs> ฝนตกพี่น้องโอ้เดี๋ยวครับมาแล้วฟาร์มหมู ฮัลโหลครับ อยู่ทางไหนเนาะ โอ้โอ้หมื่นตัวเนี่ยโอ้หมื่นหมื่น เอฟโฟไทยแลนด์ ตาสกิดไทยแลนด์อันนี้โฮเทหมู โอ้เนี่ยครับพี่น้องหมูหมู
Kama.
มาแล้ว เป็นคอนโดหมูนะครับพี่น้องวิดีโออันนี้วิดีโอ เป็นคอนโดหมูพี่น้องอันนี้สั้นแรกครับ อันนี้สั้นแรกครับ แม่นเบิดแล้วครับพี่น้องมีอยู่หาสั้นครับอยู่เนี่ย
Quoi?
ครับมีอยู่หาสั้นคอนโดหมูเดี๋ยวจะมาเลือกเอามาหน่อยจะมาเลือกซื้อหมูครับพุ่นนี่ก็คือสี่เอาเลยครับอยู่นี่สี่เอาเลยมา ตัวละจะกิโลนะครับสี่เอาแล้วเพิ่นก็จะสั่งกิโลให้ครับพี่น้องขาแล้วก็สั่งกิโลนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะไปหาพี่น้องคนไทยเขากันครับพี่น้องเพิ่นไปอยู่ข้างหลังท่านถามไอ้คนที่ว่าเฮ็ดงานนำกันมานะครับ นะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับผม บ่าวน้อยก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ฝนก็ตกครับพี่น้องครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณ สำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคุณครับเพิ่นไปเอิ้นให้แล้วครับคุณ ฝนก็ตกพี่น้องไปสิไปจังได๋